สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาจะพาทุกคนมาทำฮอร์โมนนมสดนะคะ ไว้ฉีดผักกันนะคะ ส่วนผสมอันแรกนะคะก็จะเป็นนมสดนะคะ มาใช้นมวัวนะคะ เทไปนะคะหนึ่งขวดนะคะ ขวดที่เราจะผสมนะคะ เราต้องใช้ขวดที่มีความแข็งแรงนะคะ วันนี้มาใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะนี่เทลงไปนะคะ อันที่สองนะคะ จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวหนึ่งขวดเช่นกันนะคะ ส่วนผสมที่สามนะคะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ไปที่สองฝาจ้า ไปแล้วนะคะ วันนี้มาก็ใช้ เพื่อนๆสามารถใช้อะไรได้เลยนะคะ ที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ต่อไปนะคะ ส่วนผสมที่สามนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มาจะตวงใส่ถุงนะเพื่อเป็นการเอ่อเราเทเข้าในขวดง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็สามารถใช้น้ำตาลทรายขาวแทนได้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายนะคะจะเป็นผงชูรสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะใส่ลงไปนะคะ เมื่อนะคะเพื่อนๆเราผสมทั้ง ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆปิดฝาขวดนะคะ แล้วก็เขย่าส่วนผสมให้เท่ากันนะคะ เขย่าส่วนผสมให้เท่ากันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะทิ้งไว้ในที่ร่มนะคะ ทุกๆวันเพื่อนๆต้องมาคลายฝานะคะ คลายฝาแล้วก็เขย่าเขาในทุกๆวันนะคะ สำหรับฮอร์โมนนมสดนะคะ มาใช้สำหรับฉีดผักที่กินใบนะคะ เพราะว่าตอนนี้มาปลูกสลัดนะคะ มาก็จะใช้ฉีดสลัดนะคะ ทุกคน ฮอร์โมนนมสดนะคะ จะช่วยในการเจริญเติบโตและก็ทำให้ผักของเรากรอบหวานนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมคลายฝานะคะ ให้คลายฝาในทุกๆวันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ กันลืมนะ เพื่อนๆสามารถเจาะที่ฝาไว้ได้ให้เป็นรูนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เจ็ดวันนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วนะคะ ลองทำดูไว้ใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆเก็บไว้ในที่ร่มและคลายฝาเขย่าทุกวันนะคะ